โอเคครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนคนชาวคอ l ตี้ครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปลด crossbow ครับผมนะ โอเคครับ มาดูภารกิจในการปลดหน้าไม้กันดีกว่าว่าเราต้องทำเขาเรียกว่าอะไรภารกิจอะไรบ้างครับผมนะ คือเข้าไปที่อีเวนต์นั่นคือกิจกรรมนั่นแหละคือกิจกรรมนะ ว่าได้อะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงบ้างครับผมนะ ก็คือตัวแรกเนี่ย อันแรกนะ อันแรกนี่จะเป็นได้ skin ตัวละครโรเซ่ครับผมอันสองจะเป็นเอมเบอร์นั่นเองครับผม อันที่สามจะเป็น calling card อันที่สี่จะเป็น สติกเกอร์ป่ะ weapon sticker อันที่ห้าเป็นหน้าโหลด load scene นะ loading scene นะครับผมนะ ก็บอกเลยว่าอันแรกเนี่ย ทำไม่ยากครับ อันแรกที่จะเป็น ติด top สิบห้าครั้งนั่นเองครับผมในโหมด Resurgence นี่คือโหมดนี้นะ เห็นไหมเข้ามาให้ดูนะ เป็นโหมดที่แบบตายเกิดได้นะโหมดทีม โอเคจริงอีเวนต์น่ะมันเข้าดูตรงนั้นได้เหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ข้างบนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผมนะ อันที่สองเนี่ยจะเป็นให้เรา ลงไปเก็บ ของคือ tag ของเรานี่เองครับผมนะที่เราตาย
โอ้โหมันอยู่ไหนของมัน อุตส่าห์อยู่เงียบ
ก็ต่อไปครับผม ให้ทำ quest bounty ห้าครั้ง quest bounty เป็นยังไงอ่ะเป็นรูปเป้าเขียวๆครับผมนะเป็นเป้าอ่ะนะพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะไป mark ทีมศัตรูครับผมนะถ้าทีมศัตรูคนนั้นตายเนี่ยอ่ะเราก็จะได้ได้อะไร อี เอ็กซ์ พี ได้ทั้งเงินนะประมาณนี้เนาะก็ทำแค่ห้าครั้งพอนะเพื่อได้ calling card อันที่สามเนี่ยครับผมแล้วก็ผลอันที่สี่เนี่ยจะง่ายหน่อยนะก็คือให้เราดึงเพื่อนที่ล้มนะฮะ
บินด้วย
อ่าไม่ถึงกับต้องตายเลยนะเอาแค่ล้มก็พอฮะเอาจริงอันนี้ปั๊มได้นะครับเราสามารถอ่า
น่าเกิดได้ปกติ
ไป นัดกดกับเพื่อนในในกลุ่มนะครับแล้วก็แบบ แบบผัดกันปั๊มนะครับแบบโดดจากที่สูงลงมาฮะเอาแนะนำนะให้เป็นแบบหอสูงๆนะครับผมนะก็โดดลงมาเลยฮะแล้วก็แบบปั๊มเร็วอะแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเป็น quest นะครับผมนะเป็น quest รูปแม่กุญแจนะครับผมนะพอเราเก็บกุญแจนะครับมันก็จะเสกรถลงมาจากฟากฟ้าผมพอเราขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องเอารถเนี่ยไปจอดในอู่ครับผมนะแล้วเราก็จะเสร็จภารกิจนั่นเองฮะ
ๆเฮ้ยใกล้
โอเคครับมาต่อกัน quest ที่หกนะครับผมนะเขาก็จะให้เราเนี่ยไป ดาวน์โหลด Data นะครับผมนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนั่นเองครับผมนะก็ต้องรอจนกว่ามันจะอัพโหลด จนเต็มนะพอเต็มนะคือระหว่างที่เราอัพโหลดเนี่ยก็จะมี
ใช่ใช่ของตกอยู่ทาง
ยิงแล้วพี่
คนมาถมเราเยอะมากเพราะว่าจุดเนี่ยมันจะเกิด
ยิงแล้วยิงแล้ว มีมีพวกขับรถมาอยู่นะ
อ่าประมาณวงที่สองนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเราก็ต้องมันแบบ มาแบบมาเฝ้ามาเฝ้าไอ้เครื่องโน้ตบุ๊กเนี่ยครับจนกว่ามันจะอัพโหลดเต็มนะก็ค่อนข้างที่แบบนัวกันเลยที
โอเคระวังนะ
พีเค
เดียวครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเกิดแค่
อาร์ พีเคหายไปไหนวะ
เออพี่เห็นอยู่ข้างล่างนะเมื่อกี้
ในตรงไปวงนั้นนะจะเกิดแค่ประมาณสามจุดเท่านั้นครับก็ต้องอัพโหลดภายในเวลาที่เขากำหนดแล้วจะมีหลอดทางเหลืองๆซ้ายมือครับมันจะหมุนอยู่ถ้าถ้าหลอดเหลืองนั้นหมดก็คือทำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเนาะก็ค่อนข้าง
อาร์ พีเคอาร์ พีเค นี่ไงนี่ไง จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ไม่เลยพี่อาร์
ที่จะ
พี เค แต่งเต็มไม่ได้เอาไปแล้ว
ถามว่าไม่ยากไม่ง่ายนะถ้าเป็นทีมนะช่วยกันเฝ้าทางเข้าประตูก็น่าจะแป๊บเดียวเสร็จนะนี่ครับผมนะ
โอเคโอเคโอเค โอเคเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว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 
ส่วนอันสุดท้ายนี่นะจะง่ายหน่อยครับจะเป็น ใช้ท่าสังหารนะครับ finisher นะครับผมตอนที่ศัตรูล้มนะครับตอนที่แบบ down อยู่ก็ได้ครับผมแล้วก็เอาแบบกด V ค้างไปเลยเงี้ยมันก็จะทำท่าสังหารก็จะมีแอนิเมชันขึ้นนะครับผมนะทำแค่สามครั้งเท่านั้นเองครับผมนะ
เป็นนิดพี่
สวย
ก็ไม่ยากครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองรีวิวหน้าไม้กันในโหมด DMZ กันเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ก็เอามาลงมาเก็บเลเวลด้วยเนาะ ผมขึ้นหลังคาได้ไหมมา เฮ้ยวิวมันสวยด้วยเกินนะโอ้โหหน้าไม้ใส่ scope จับความเย็นมาด้วยฮะ เฮ้ยนี่เราแค่นั่งรถเฉยๆได้ อี เอ็กซ์ พี ปืนด้วยนะฮะทุกคนพอเราผ่านเมืองต่างๆนะฮะทุกคนเห็นไหม เออค่อนข้างดีฮะ ต้นไม้ก็เป็นกระสุนสไนนะฮะ ยิงไป แล้วชักกระสุนค่อนข้างจะช้าอ๋อดีบอทนะฮะนี่ซีบอทนะฮะ ปั๊บโอ้โหยิงทีเดียวบอทไม่มีเกาะทีเดียวแตกนะฮะแต่บอทเขาก็คงโมโหเรานะที่เราไปยิงเขา ปั๊บโอ้โหโอ้โหเพื่อนผมก็ชนบอทกระจุยกระจายเป็นโดมิโนเลยฮะโอ้โห ชนแบบไม่เกรงใจใครดุดันเกิน โอ้โห โอ้โหชนแบบโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหดุดันเพื่อนโดนไปคนนึงยังไง ยังไง เพื่อนผมขับรถเลี้ยวเลี้ยวดีเกินยิงไม่โดนเลยฮะ โอเคฮะเพื่อนผมลงไปทำอะไรไม่รู้ข้างล่างฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงต่ออุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอลงเขาเลยโอ้โหแล้วคนบนรถไม่หล่นด้วยฮะ โอเคผมไม่ต้องขี่ฮะนั่งฮออย่างเดียวอุ้ยโอ้โหโอ้โหบอดบอดข้างล่างยิงแบบเจ็บครับเจ็บ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ดูจากเลือดที่ผมไหล อืม ปั๊บพันเมตรนะไม่โดนนะยิงกระสุนมันค่อนข้างจะย้อยนะเท่าที่ผมสังเกตเราลองยิงกันดู ปิ้วเห็นไหม เห็นกระสุนที่พุ่งไหมป่ะมันเป็นกระสุนไฟเหรอ ดูดิ ไม่ใช่นะเกมที่ผมสังเกตหลายทีแล้วมันยิงออกไปมักจะเป็นเหมือนเส้นติดไฟเหมือนไฟนะ ขอเพื่อนเขามาเติมน้ำมันนะพอเหมือนน้ำมันจะหมดเร็ว มีเสียงติ๊งๆด้วยอ๋อไง เขาบอกมีคนพิมพ์มาไอ้นิดเฮลฮะ ส่องกล้องดูดาวดูเดือนกันเห็นฝั่งบ้าง เผื่อมีเจอตัวบอทน้อย นี่มีไหมนี่ไงมี ปั๊บเข้าไปโอ้โหที่เดียวฮะบอทแตกขี้กระจาย เฮ้ยมีอะไรบ้าง มีอะไรยิงฟรีนี่ไงบอท ปั๊บยิงไม่โดนบอทฮะ ปั๊บเข้าไปโอ้โหยิงบอทไม่มีเกาะนะค่อนข้างแรง แต่เป้ามันค่อนข้างผมว่าย้อยนะอุ้ยโอ้โหเพื่อนผมขึ้นซะแล้ว อุ้ยหน้าไม้ผมขึ้นเวลเก้าเลยแค่นั่งเฉยๆบนฮอ เนี่ยเวลาเราผ่านเมืองต่างๆนะครับจะได้ อี เอ็กซ์ พี สองร้อยห้าสิบนะ แต่ไม่รู้ว่า อี พี ปืนจะได้เท่าไหร่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคครับมาทดสอบในโหมด Resurgence กันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวโด่งไปเลยเนาะ แล้วก็แบบหาแบบแคมป์แคมป์ยิงหน้าล็อบบี้ก่อนเริ่มเกม นานนานมีคนเผลอนี่โหทีเดียวกรอบม่วงแตก นะ สองนัดเท่านั้นนะก็เหมือนกับว่า เอ๊ะห้องรอล็อบบี้มันเหมือนจะแบบมีเกาะแค่สองป่ะเฮ้ยทุกคนครับผมเจอคนหลุดครับนี่เลยยิงหัวหนึ่งที ทำเกาะก่อนเดี๋ยวตุย เฮ้ย อะไรแบบๆ เฮ้ย ไม่โดนฮะ นี่ไงเป็นไงหน้าไม้ยิงยากปืนกลก็เลยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับหน้าไม้ค่อนข้างที่จะแบบยิง ยิงยากครับผมนะแต่ว่ายิงในโหมด DMZ ง่ายยิงบอทอะทุกคนใช่ไหม อ่า ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อต่อไปนะบอกเลยว่าอันนี้ก็คงเป็นคลิป คลิปที่สองมั้งที่ผมทำเกมนี้เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพูดถึงเรื่องอ่า scope แล้วกันปลดล็อก scope ต่างๆเนาะ นี่ก็เป็น เลเซอร์เอียงยิงนั่นเองอะโอเค ผมก็มา ยิงเนี่ยเป้าเลเซอร์ค่อนข้างตรงนะดูคนดูเห็นป่ะเอเขียวๆเห็นป่ะ ว่าตรงเลยนะเนี่ยเล็งไปที่หัว ก็เข้าหัวเลย ว่าถ้าเรายิงผ่าน scope ผมว่า scope มันมอง ค่อนข้างยากอะ scope แบบ scope เดิมๆของมันนะ พอมาอยู่ในเป็นแบบโหมดเลเซอร์ปุ๊บแบบว่าตรง ตรงกว่าเดิมเยอะเลยเห็นป่ะ เออเล็งง่ายด้วย เอาหัวด้วยเห็นไหม เออแบบเล็งเอาเลเซอร์แบบทาบทาบทาบหัวนะเห็นป่ะโอเคแล้วคนบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บๆนะสวัสดีครับ